สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ โต้งฟางซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะจะมารีวิวครับรีวิว สถานการณ์ครับก็มีการแจ้งเตือนสถานการณ์ครับ อัปเดตครับ อัปเดต น้ำครับน้ำตอนนี้ก็จะห่างห่างจากที่บ้านครับ อยู่ที่ประมาณกะแล้วก็อยู่ที่ประมาณร้อยเมตรครับร้อยเมตร ในส่วนถนนนะครับ ถนนฝั่งนู้นไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรท่วมแล้วครับ ท่วมแล้ว ในจุดนี้ก็จะท่วมเหมือนกันนะครับ ท่วมเหมือนกัน ผมจะให้ดูนะครับจะให้ดูบริเวณครับ บริเวณ บริเวณที่ท่วมนะครับ บริเวณที่ท่วมจะถึงไหนบ้าง อ่า นี่ครับแวะดู แวะดูส้มโอครับส้มโอที่ปีนี้ จะค่อนข้างที่จะดกนะครับ ปีนี้ค่อนข้างที่จะดกกะลูกที่ห่อแน่กับบ่ได้ห่อครับก็มีหลายลูกครับก็มีหลายลูกมีให้รับชมกันนิดนึงครับนิดนึงโอ้ดอกดอกอันนี้สวยนะครับ สวย โอ้ออกมาสวยแล้วครับ นี่นี่เป็นเพื่อนยังไงเฟื่องฟ้าครับ เฟื่องฟ้าป่ะอ่าอันนี้ผมจะให้ดูนะครับ จะให้ดู ช่วงที่น้ำท่วมนะครับ จะประมาณไหนนะครับ จะประมาณไหน นี่นี่จะให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็ปีครับปีห้าสี่นะครับ นี่จะถึงตรงนี้แล้วครับ จะถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วที่ขึ้นมาสูงสุดนะครับ สูงสุดจะถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็จะมาทรงตัวอยู่ระยะตรงนี้นะครับ ที่เป็นนี่ครับ นี่เป็นแถบน้ำครับ แถบแถบน้ำนะครับ ปีห้าสี่นะครับ นี่ก็คือว่าสรุปการสถานการณ์นะครับช่วงนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมตัวนะครับอ่าตอนนี้ผมก็จะสรุปนะครับ สรุปให้ฟังนะครับ MF หนึ่งสองสี่ นะครับ MF หนึ่งสองสี่ ที่อัดมานะครับ อัดมาตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ มาถึงณเวลานี้ ถึงณเวลานี้ก็จะสรุปเป็นเดือนๆนะครับ เดือนๆให้ได้ฟังกัน ให้ได้รับฟังกันนะครับ อยู่ที่นะครับอยู่ที่ เริ่มแรกครับเริ่มแรกจะอยู่ที่อัดอัดรับจ้างนะครับอัดรับจ้างอยู่ที่ สาแก้วนะครับอยู่ที่สาแก้ว ตั้งแต่พฤศจิกา โรงงานครับโรงงานแรกครับโรงงานแรก กิ๊บหลุดนะครับกิ๊บหลุด เครื่องก็พังครับเครื่องพังก็เสียหายจะซ่อมอยู่ประมาณหลักหมื่นครับหลักหมื่น ก็หลังจากที่กิ๊บกิ๊บขาดนะครับกิ๊บหลุด กิ๊บแค่ตัว ยี่สิบบาทนะยี่สิบยี่สิบบาททำให้เรานี่ก็คือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อครับประมาทเลินเล่อ ของของตัวเราเองนะครับของตัวเราเอง กิ๊บหลุดก็ เสียหายอยู่ที่ ประมาณหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นซ่อมไปที่หลักหมื่นนะครับ แล้วก็จะชะงักครับชะงักแล้วก็รอ รอในส่วนของอะไรนะครับรอในส่วนของอะไร รอในส่วนของอะไรจะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณห้าวันครับห้าวัน จากวัน ที่ยี่สิบ ห้าครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วถึงได้ทำงานครับถึงได้ทำงาน ถึงได้ทำงานนะครับ นี่ครับเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับหลังหลังบ้านข้างบ้านครับก็ตรงนี้ก็จะรกหน่อยนะครับรกแน่ครับก็จะรกหน่อยครับ บรรยากาศตรงนี้ครับนี่ครับน้ำมาถึงนะครับถึงนี่นะครับถึงนี่เลยนะครับน้ำมาท่วมท่วมถึงนี่เลยครับ ท่วมถึงนี้ ผมจะ ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือครับเด้อครับอาจจะความคมชัดนะครับความคมชัดอาจจะไม่จะไม่แจ๋วครับจะไม่แจ๋ว อ่าตอนนี้พอจบ จบจากธันวานะครับจบจากนาปีครับก็มาเริ่มครับ สรุปแล้ว ธันวาครับช่วงเดือนเดือนธันวา เราก็อัดได้ที่อยู่ที่ หมื่นสี่พันก้อนครับหมื่นสี่พันก้อนแล้วก็มา อัดเป็นนาครับเป็นนาเป็นนาปังครับนาปังที่ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรี เดือนแรกมกราครับมกรายอดจะอยู่ที่สามหมื่นก้อนนะครับสามหมื่นก้อน แล้วกุมภาครับกุมภา ยอดจะอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันครับสองหมื่นเก้าพันก้อน มีนาครับมีนาเริ่มมีฝนบ้างครับเริ่มเริ่มมีฝนบ้าง ยอดจะอยู่ที่สองหมื่นห้าพันก้อนครับ แล้วก็ถัดมาครับถัดมาเป็นเมษาครับเมษา ฝนชุกครับทั้งเดือนครับทั้งเดือน จะอยู่ที่พันสองร้อยก้อนครับพันสองร้อยก้อนไม่ได้ทำงานครับได้ทำงานแค่สองวันนะครับฝนตกครับฝนตกทำงานได้แค่สองวัน ถัดมาก็เป็น พฤษภาครับพฤษภาไปต่อนาปังนะครับย้ายขึ้นไปต่อนาปังที่ ปักธงชัยนะครับปักธงชัย ได้ที่หนึ่งหมื่นก้อนครับหนึ่งหมื่นก้อน แล้วถัดมาก็เป็น กรกฎาครับกรกฎาเออไม่ใช่มิถุนาครับมิมิถุนา <laughs> ไล่เดือนผิดครับไล่เดือนผิดก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นก้อนครับหนึ่งหมื่นก้อน เสร็จจากครับเสร็จจากหมดนาปังที่ ที่ปักธงชัยนะครับอัดอัดไปบ้างฝนตกบ้างเครื่องเสียบ้างครับ ก็สลับสับเปลี่ยนครับสลับสับเปลี่ยนก็ยอดจะอยู่ที่ สองหมื่น ก้อนครับ สองหมื่น ก้อน แล้วก็ถัดลงมาครับย้ายกลับมาที่ปราจีนบุรีอีกครั้งครับย้ายกลับมาที่ปราจีนบุรีอีกครั้งหนึ่ง ก็ กรกฎาครับฝนชุกครับฝนชุกอัดทั้งเดือนครับทั้งเดือนไม่ได้อัด ไม่ได้งานครับเลาะเลาะดูครับเลาะดู พอจะอัดฝนตกพอจะอัดฝนตกครับสรุปแล้วก็ได้อยู่ที่แปดร้อยก้อนครับ แปดร้อยก้อน ทีนี้ก็ต่อมาครับต่อมาที่สิงหาครับสิงหากันยา ย้ายมาที่อยุธยาครับย้ายมาที่อยุธยา จะอัดนะครับสลับกันครับอยุธยาอ่างทองครับจะ ได้ที่สิงหาครับเดือนสิงหาครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้อนครับ ห้าพัน ก้อน แล้วสุดท้ายครับสุดท้ายก็มาอยู่ที่กันยายนครับกันยายน จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ก้อนครับ หนึ่งหมื่น ก้อนสรุปแล้ว ตัวเลขกลมๆครับตัวเลขกลมๆของ โต้งฟางซิ่งนะครับโต้งฟางซิ่งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เศษๆครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเศษๆเป้าครับเป้าก็ผมก็ตั้งเป้าไว้ที่แสนแปดหมื่นก้อนนะครับสำหรับปีซีซั่นนี้ครับแต่ตอนนี้ ทำไมถึงไม่ได้ครับไม่ได้ตรงที่นี่ครับเดือน จะไม่ได้อยู่เดือนเมษาครับเมษาฝนชุกปกติแล้วเราจะได้อย่างน้อยนะครับอยู่ที่ สองหมื่น ก้อนครับอย่างน้อยๆแล้วครับ สองหมื่น ก้อนก็อัดสลับ ฝนตกบ้างอะไรบ้างก็จะอยู่ที่ สองหมื่น ก้อนสรุปแล้วอ้าวยอดตกไปครับตกไปอยู่ที่ เมษาครับเมษา แล้วก็ถัดมาก็เป็น กรกฎาครับกรกฎากลับมาที่ปราจีนอีกครั้งหนึ่งฝนชุกครับฝนฝนชุกมาก ก็เป็นนาปังนะครับก็ได้อยู่ที่แปดร้อยก้อนครับแปดร้อยก้อน นั่นก็คือว่าตัวเลขกลมๆเลยครับตัวเลขกลมๆที่ทำให้ ยอดครับยอด ยอดที่อัดไปก็คือว่า ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ตามเป้าก็ถือว่าก็ยังโอเคครับก็ยังโอเค นี่ก็เป็นการสรุปยอดครับสรุปยอดให้ให้รับฟังกันครับให้รับฟังกันการทำงาน ทั้งปีนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกว่าจะถึงยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้แล้วก็คือว่า ไม่น่าครับ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะลงอัดได้ครับ ไม่น่าจะลงอัดได้ แต่ถ้าอัดได้บ้างก็จะนิดหน่อยครับนิดหน่อยอ่านี่ก็จะถ่ายอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ รับชมรับฟังการทำงานของโต้งฟางซิ่งครับ <laughs> นี่ก็เอาแบบบ้านๆครับเนาะนี่นั่ง ทั้งคือว่าถ้าถ้าผมผมก็ลืม เพราะว่าการโอ้ขันขันยุ่งยุ่งหลายครับ ยุ่งหลายก็ท้ายครับท้ายถ้าจากโทรศัพท์มือถือครับ การสลับสับเปลี่ยนหน้ากล้องหลังกล้องครับ กล้องหน้ากล้องหลังมันไม่ได้ครับไม่ได้ ก็ต้องเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวครับ เป็นกล้องหน้าอย่างเดียว เอาละครับท่านี้ก็ ต้องขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับเนาะก็ฝากติดตามครับเนาะโต้งฟางซิ่งการทำงานครับแต่ละคลิปนะครับ ผมจะ เน้นไปเรื่องการซ่อมบำรุงครับ ซ่อมบำรุงบ้างครับ การตกแต่งซ่อมบำรุงแล้วก็รีวิวการทำงานครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงครับว่าจะได้อัดไหมก็ต้องลุ้นกันไปครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม